สวัสดีครับ อยู่กับช่างปานเหมือนเดิมครับ สวัสดีพี่พี่น้อง เพื่อนทุกคนที่ เข้ามารับชมนะ พอดีผม ติด ภารกิจนิดหน่อย ไม่ได้ ลงคลิปหลายวันเลยนะครับ วันนี้ ผมจะมา เปิด โคมไฟรุ่นเก่าดูว่ามันยังใช้งานได้ไหม ผมได้มาแบบนี้เลยนะ สภาพนี้เลย ก็คือผมไปซ่อมแล้วเปลี่ยนมา ไม่มีหลอด ก็เลยจะมาลองแกะดูว่าวงจรข้างในเป็นยังไง เผื่อเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนที่ที่บ้านยังใช้รุ่นเก่าอยู่นะ อยากจะเออรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไง แล้วเขาต่อสายกันแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ให้ดูก่อน
หลอดก็ไม่ได้มานะผมก็ ไปเอาหลอด บ้านเพื่อนผม มาเพราะว่าบ้านเพื่อนผมยังเป็น ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ ส่วนบ้านผมเองเนี่ย รุ่นเก่าก็มีนะแต่มันเป็นหลอดยาว ผมเปลี่ยนเอาแบบรุ่นใหม่ใส่เข้าไปนะ แบบนี้เลย อยู่หลังบ้านนะ
ผมก็เลยเอามาลองดู ลักษณะเป็นแบบไหน นะครับ มาบอกให้เพื่อนๆได้ดูว่าเผื่อจะ เอาไปเป็นแนวทางในการซ่อม เพราะว่า บางทีแค่สตาร์เตอร์เสียก็ซื้อสตาร์เตอร์ไม่กี่บาท เอามาซ่อมก็ใช้ได้แล้ว นะผมตัดทิ้งแบบนี้มาเลย นะรอยตัดใหม่ๆเลย เดี๋ยวผมขันออกก่อน ขันออกแบบนี้ รุ่นนี้ก็ดีนะครับเนี่ย เขามีบอกให้เลยนะ นี่เขาติดเลย เนี่ยลาย N Newton เนี่ย นี่เขาทำมาให้ดีเลยนะ บางรุ่นนี่จะไม่เป็นแบบนี้นะที่ผมเคยเจอเนี่ย มันจะเป็นสายเดียวๆวิ่งมาเลย เราต้องมาตัด เราต้องมาตัดแล้วมาจ้ำใหม่อะไรใหม่นี่เขา ผมดูจากลักษณะแล้วเนี่ยคือเขาเขาจ้ำมาให้เรียบร้อยเลย นะ เป็นการจ้ำที่ ผมว่าโอเคเลย บางรุ่นนี่ไปเจอมาอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ครับ คือจะให้สาย ตรงๆมาเลย สายจากเนี้ยวิ่งตรงมานี่เลย วิ่งตรงมาตรงมาแล้วมาเข้าตรงนี้ไว้ แล้วก็ อีกขาหนึ่งก็วิ่งตรงมาตรงมา ตรงมามาเข้าขานี้ไว้ ที่เหลือเราต้องมาตัดต่อใส่เอง มาตัดต่อใส่สตาร์เตอร์มาตัดต่อ ใส่บาลาด อ่าเดี๋ยวผมจะ ไล่วงจรให้ดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆ เดี๋ยวนะ ถอดขาสตาร์เตอร์ เพื่อจะแยกออกมาให้เห็นว่าลักษณะการเดินวงจรเขาเป็นแบบไหน ที่จริง ถ้าเพื่อนๆเคยทำบางคนนะก็อาจจะ เคยทำมาแล้ว ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีวงจรให้เราดู วงจรให้เราดูแบบนี้นะ นี่ครับ วงจรให้เราดูจะติดอยู่ที่บาลาดนะ จะมีวงจรให้เราดู แต่มันก็เล็กมากเลย จะมีวงจรให้เราดูอยู่แล้วเนี่ย แต่ทีนี้ผมจะมาแยกให้เห็นชัดๆนะครับ มันหลุดออกมาแล้ว ก็ แยกเห็นชัดๆก็คือเดี๋ยวผมจะดึง นี่ฮะเขาทำมาดีมากเลยนะเขาเป็นชุดแบบ สายอ่อนแล้วก็แยกออกมาเป็นส่วนๆคือไม่ ละเกะละกะนะครับถือว่ามัน เป็นการติดกันมาเป็น เส้นเดียวเลย นะเดี๋ยวผมจะแยกมาให้ดูนะ ว่าหลักการต่อเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปลองเอาสายไฟมา จ้ำดู ว่าอาการเป็นยังไงมันติดอยู่ไหม เดี๋ยวผมเอาออกมาเลย ให้จะชัด นะผมได้มาสภาพนี้เลยนะ ดูเลอะๆสกปรกหน่อย ก็เอามาให้เพื่อนๆได้เห็นกันน้องๆเผื่อน้องๆอยาก จะรู้ ว่า เขาเดินกันยังไง อันดับแรกนะครับหลักหลักการจำนะผมเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาหลักการจำ จากขั้ว ขา ขั้วขาหลอดไฟ ขั้วขาหลอดไฟนะขาที่สำหรับ ล็อก เอาหลอดใส่แล้วล็อกกึ๊บเลยครับ จากขาด้านหนึ่ง ด้านนี้ วิ่งมานี่ ผ่านขาสตาร์เตอร์ด้านหนึ่ง นะฮะ ก็จะมีขาสตาร์เตอร์อยู่ด้านหนึ่งอยู่ตรงนี้ กับด้านนี้ มาจากมาจาก ขาหลอด วิ่งมา เข้าสตาร์เตอร์ เข้าสตาร์เตอร์ออกจากสตาร์เตอร์วิ่งมา มาเข้ามาเข้า วิ่งมา มาเข้าขาสตาร์เตอร์ไม่ใช่มาเข้าขาหลอดอีกข้างหนึ่ง ก็คือเส้นนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะ ปรับกล้องให้สูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง อ่า ผมขยับ กล้องขึ้นมาให้ให้สูงขึ้นนิดหนึ่งให้เห็นชัด เดี๋ยววิ่งแบบนี้จะขาหลอดข้างหนึ่งวิ่งมานี่ วิ่งมานี่ มาเข้าขาหลอดอีกข้างหนึ่งเห็นไหมครับ มาเข้าขาหลอดอีกข้างหนึ่ง นะครับนี่คือหลักการจำง่ายๆเลย จากขาหลอดข้างหนึ่งวิ่งผ่านสตาร์เตอร์มาเข้าขาหลอดอีกข้างหนึ่ง เราเข้าไปเลย อย่างนี้เลยครับ เห็นไหม ขาหลอดอีกข้างหนึ่งวิ่งผ่านสตาร์เตอร์ วิ่งผ่านสตาร์เตอร์มา มาเข้าขาหลอดอีกข้างหนึ่ง นะครับ แบบนี้ นะครับหลักการจำไม่ง่ายนะ ส่วนที่เหลือ ก็คือ จากขาหลอดอีกข้างหนึ่ง จะเป็นข้างนี้หรือข้างนี้ก็ได้ เอามาเข้าที่ มาเข้าที่ประหลัด เข้าที่ประหลัดประหลัดจะมีขาเข้าก็ออกนะ จะมีจะมีเข้าแล้วก็ออก ครับ ส่วน อีกขาหนึ่ง ก็วิ่งมา วิ่งมาเห็นไหมครับเป็นนิวตัน อีกขาข้างหนึ่ง มาเข้านิวตันไว้ แล้วอีกข้างหนึ่ง ก็เป็นลายวิ่งเข้ามา เข้าบลัดขาเข้า แล้วก็ออก นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบกับแป๊บหนึ่งแล้วผมจะลองดูว่า หลอด ชุดนี้ที่ได้มาเนี่ยมันจะใช้งานได้ไหม อ่าครับผมไป เอาสายมาพ่วงเรียบร้อยแล้วนะ ประกอบกลับไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนประกอบกลับเพราะว่า มันใช้เวลานานแล้วผมไป เป่าเอาขี้ขยะออกนิดหน่อย อ่าเดี๋ยวผมจะมาลองนะว่ามันจะติดไหม ถ้าติดก็ นี่หลอดนี่ผมก็ไปเอา บ้านเพื่อนมานะเพราะผมไม่มีผมมีแต่หลอดยาว ถ้าติดก็แสดงว่าที่ไปเปลี่ยนมานะคือเขา หลอดเขาน่าจะเสีย หลอดเขาน่าจะเสียแล้วเขาก็ถอดออกแล้วเขาก็ใช้อื่นไปเลย เขาไม่ได้ไปซื้อมาใส่เองหรืออะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะผมจะลองแล้วนะ อ่าติดนี่ครับ ก็แสดงว่าบาลาสตาร์เตอร์เนี่ยใช้งานได้หมด ขาเขอปกติหมดเลยครับ ยังใช้งานได้ปกติเลย แสดงว่า คือเขาน่าจะหลอดเสียอย่างเดียว แล้วเขาไม่ได้ ไม่ได้ไปซื้อหลอดมาใส่ เขาไปซื้อแบบสำเร็จรูปมาเลย คือที่มีขายแบบสำเร็จรูปที่ แบบคู่เกลียวนะมันเสียบปลั๊กแขวนเอาเลยเอาความสะดวกนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ก็มาทดลอง ให้เห็น เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะติดไหม ผมก็มาลองเลยสดๆเลยครับ ไม่มีการลองไม่มีการเทสล่วงหน้าเลย คือเอามาดูกันอย่างนี้เลยครับ ได้มาก็เอามาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันเลย สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ สายอาชีพ by ช่างปานด้วยนะครับ สวัสดีครับ